Get Alarm Anywhere Anytime Get Alarm ดูแลคุณเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ เพื่อลดการเสียชีวิตและ ลดการพิการในอนาคตได้ในการที่ไปหาหมอได้ช้านะคะ ขอบคุณค่ะ
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป
โอเคสวัสดีค่ะฉันนางสาววัฒนาสวัสดีนะคะ เป็นผู้จัดการโรงพยาบาลกายภาพบำบัดด็อกเตอร์เฮลท์ค่ะ โรงพยาบาลกายภาพบำบัดเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางนะคะ ในการให้การดูแลผู้ป่วยที่มีลักษณะอาการบาดเจ็บนะคะ หรือมาฟื้นฟูอะค่ะ ก็คือขั้นตอนการเข้ามารับบริการใช่ไหมคะ เบื้องต้นเข้ามาก็คือติดต่อประสานงานเจ้าหน้าที่ เราจะมีการนัดหมายลงทะเบียนนะคะ และช่วงนี้อยู่ในช่วงของโควิดใช่ไหมคะ เราก็จะมีการเรียกว่านัดเป็นกลุ่มอะค่ะ หรือนัดเป็นช่วงๆของเวลา ซึ่งจะไม่ให้ผู้ป่วยมาซ้อนเวลากัน แล้วก็ไม่เกิดมีการนั่งรออะค่ะ เพราะว่าการนั่งรอมันก็เป็นการที่เรียกว่ามันเหมือน มันไม่ใช่ระบบ social distancing ถูกไหมคะ แล้วมันทำให้เกิดการแออัด เกิดการแพร่กระจายเชื้อได้ง่ายอะค่ะ ตรงนี้เราก็มีการว่าโอเค คนไข้เคสนี้มีการนัดหมายจะมากี่โมง คนไข้เคสนี้มากี่โมง ก็มีการแจ้งนัดหมายเป็นเวลาค่ะ โดยเรามีการให้บริการมีนักกายภาพบำบัดประจำอยู่แล้วสองท่าน มีเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำในการดูแลค่ะ กรณีที่เข้ามาเบื้องต้นคนไข้บางท่านเดินทางมาใช่ไหมคะ อาจจะมีเหนื่อยอ่อนเพลียอะไรแล้วก็จะมีพื้นที่ให้พักรอ หลังจากนั้นเราจะมีการลงทะเบียนวัดความดันตรวจสอบอะไรเรียบร้อย ซักประวัติแล้วเราก็จะส่งไปให้พบนักกายภาพ แต่บางท่านอาจจำเป็นต้องพบแพทย์ก่อน เราก็มีแพทย์ให้คำปรึกษาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรียบร้อยก็จะมีการกิจกรรมทำกายภาพโดยนักกายภาพบำบัดของเราอะค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าโรคที่ป่วย ภาวะอาการที่เป็นนะคะ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นต้องให้การดูแลรักษา ซึ่งบางท่านที่มาก็อาจจะมีออเดอร์แพทย์ก็คือคำสั่งแพทย์อะค่ะ ที่สั่งให้การรักษาถือมาให้เราด้วย เราก็ยินดีทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การรักษาของเราก็จะคิดเป็นคอร์สนะคะ หรือคิด per ครั้งขึ้นอยู่กับความสะดวกของผู้ป่วยอะค่ะ อาจารย์มีอะไรสอบถามไหมคะ
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป